ริวเซโน I got the มิเก อิจูโนอาปิตามิเต เย ริวเซโน อากาตามิคุ โลลิกุ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะครับผม ทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็หนุ่มสวยสาวหล่อทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CCTV นะครับ วันนี้เรา กลับกันมาอยู่ <laughs> กับ game Roblox กับน้องหนูจี๊ดอีกแล้วกูเห็นหน้ามึงทีไรแล้วกูฮาทุกทีเลยเวียนเลย แล้วตอนนี้เราอยู่กันใน map นี่นะผมด้านหลัง map อิปโป้นะผมหรือว่า map ที่พระเจ้าเราเคยเล่นกันไปนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือครับผมเป็นเวอร์ชันภาพกากนะอย่ามายุ่งอย่ามาต่อยกู เปิดรายการอยู่อย่ามายุ่งกับผมวิ่งเข้า safe zone เลย ก็เป็น map อิปโป้นะผมแล้วก็ก่อนที่จะไปเล่นก็ต้องขออภัยในเสียงรบกวนนะครับพอดีบ้านตรงข้ามผมเขารื้อบ้านนะครับก็ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะครับคือทุกครั้งที่จะอัด game ไม่ต้องมีปัญหาทุกรอบเลยอาทิตย์ที่แล้วมีอะไรนะกีฬาสีใช่ไหมเราวุ่นวายไปกับกีฬาสี พอมาอาทิตย์นี้ เชี่ยอะไร น็อกไปดิ น็อกไปดิขอเก็บ เก็บ กูเข้าเลยเข้าเลยอย่ามายุ่งกู อา <laughs> ทิตย์ที่แล้วก็กีฬาสีใช่ไหมรอบนี้แม่งมีคนรื้อบ้านวุ่นวายไปหมดเลยไม่รู้อะไร เซ็งยิบหายจะอัด game แต่ละทีเนี่ย โอเคเราเข้ามาสู่ game เราดีกว่านะผมตอนนี้ผมมีสปินที่ เก็บมาอยู่ทั้งหมด13 หมุนนะผมเรามีตอนนี้ที่เราถืออยู่เป็นของคุณคิมูระนะครับสปินกระจอกผมจะไปเปลี่ยนเลยแล้วกันนะขออนุญาตเปลี่ยนเลย ก่อนจะไปเล่น เป็นไงได้ยินเสียงไหมไม่รู้ว่าเสียงเข้าไมค์ด้วยถ้าเข้าขออภัยด้วยนะ อีโป้ อีโป้กูเลยไปแล้ว <laughs> พื้นฐาน ไม่เอา ดีๆดิโอ้ ทุบ สแมัชพัน สไตล์ทุบมันของใครวะเดี๋ยวไปลองเล่นดิ เราไปลองเล่นกันดีกว่า ขอเช็คหน่อยนะปุ๊บ ต่อย เป็นหมัดหนักอะ ขวาซ้ายตรงซ้ายเป็นซ้ายอย่างเดียวเลย มันจะเป็นหมัดที่ค่อนข้างต่อยยากนะ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะเอาวะล่ะมันปิด PVP อยู่โทษโทษโทษ วิ่งลงมาด้วยความแค้นอย่าเพิ่งกูเอง มาดิ ขอลองหน่อยไม่รู้โหดด้วยสไตล์นี้ สไตล์หนูจี๊ด เฮ้ยสไตล์ เราสไตล์เดียวกันเลยเพื่อน เราสไตล์เดียวกันเลย <laughs> สไตล์หมัดหนักใช่ไหมนายสไตล์พื้นฐานหมัดหนักใช่ไหมเคาน์เตอร์ มา โยกโยกผมมาสมรักคำสิงมวยวงนอกเดี๋ยวกูก็ยักเงี่ยงปลาดุกใส่หน้าให้อ่ะแม่งเอ้ยหมดแต่โยก <laughs> ไม่มี stamina มึงจะมีน้อยทำบ้าแล้วมึงมีแค่2หลอดเสียงดังกันจังวะน่ารำคาญวะ โทษนะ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 ทุกคน ทั้งเสียงแม่งข้างบ้านหรือของทั้งเสียงกดปุ่มกูไม่รู้อะไร จะลั่นกว่ากันสาวสาวอย่างนี้หมดหมดหมดบล็อกบล็อกบล็อก มึงหมดมึงหมดมันหลบได้มันหลบได้บล็อกไว้ก่อนอู้ยกาแตก โยกมาโยกมาไม่โดนไม่โดนไม่โดนอัปคัตตรงไม่โยกหลบได้ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิหนูจี๊ดหนูจี๊ดเริ่มช่ำหนูจี๊ดหนูจี๊ด หนูจี๊ดสาวสาว <laughs> ดูหน้ามันตอนล้มดิ โคตรปั่นเลย 4 5ขอดวนตีหน่อย เพื่อน ขอดวนตีหน่อย ขอ มันไม่ผมใช้มันไม่ให้ผมใช้อันตี เพื่อน มาสาวสาวแล้วกัน ไม่ให้อู้ โหรอบที่2ขอดูอันตีหน่อยไม่ได้เหรอ มันโยกมีโยก โอ้ย ขออันตีหน่อยเร็วเพื่อนขออันตีหน่อย ไม่โดน แม่งเอ้ย มาโยก ใส่ใส่ใส่อย่างเดียวกดต่ออย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งนั้น โยกลง เฮ้ย เต็มหน้าเหมือนจะเป็นท่าเดียวกันโอเคได้เห็นอันติแล้วอย่างน้อยแต่ว่าไม่ใช่ของเรา อย่าพื้นฐานปีโป้เอาว่ะไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยริวเซโน อากาตามิเก อิชิโน อากิตามิเก เย่มาเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าริวเซโนว่ามา หมัดมวยกูเปล่าขึ้นเวทีเลยมึงขึ้นเวทีเลย ขึ้นเวทีเลย เอ้ยพอขึ้นเวที มาขอลองของหน่อยดิ วิโป้เลยนะมึง ก็โดนกาวเซียวพันเฮ้ย เชี่ยนี่มัน ไอ้นั่นมันชื่ออะไรวะไอ้สไตล์อะไรวะไอ้ ฮิตแมนสไตล์วะทำไมท่ามันใช่เลยท่ามันใช่เลยฮิตแมนสไตล์ไอ้หมอนั่น ไอ้พี่สาวแฟนไอ้ยิปโป้ มา ยมทูตแห่งความตายมึงอะ ยมทูตเหรอยมทูตแห่งสนามมวยเหรอมา เจอวงในเจอมวยวงใน เอาหมดหมดหมด หมด หมดกูอัปคัตลัว อิปโป อิปโปมาสาวสาวสาวโอ้โหเอาว่ะ ถอยมาอิปโปอุ้ยแดดหลบมาได้แล้วจังหวะนี้สวยงามและสาว อัปเปอร์คัตอีกทีครับผมแล้ว บล็อกหลบก่อน สาวอิปโป้ มันไอหมอนี่มันเล่นเชิงเป็นว่ะ เป็นมวยเหรอกูทะลุกาดกูทะลุกาด ไม่อยากเสียไปเลยว่ะถ้าเกิดสุ่มใหม่มันจะเสียไปอะเอาไงดีวะ โอ้ยไม่โดน แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมันคือเสียงแห่งความบ้า game แล้วที่คุณผู้ชมได้ยินก็ กูโดนก่อนเลยอุ้ยอุ้ย ฮิตแมนสไตล์ มันเอ้ย โอ้ยนี่ไอ้นี่มันไอ้นั่นนี่หว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ฮิตแมนนี่หว่ามันเป็นไอ้นั่นอะไอ้ที่ต่อยแล้ว มันชื่ออะไรวะผมลืมชื่อมันไปแล้วผมลืมท่ามันไปแล้วแต่มันเป็นคนที่เกือบชนะยิปโป้แล้วว่ามันต่อยตาขวายิปโป้มืดสมองไม่เห็นนะผม เฮ้ย มาแลกกันไปคนละทีสองที คนละนับสองนับมาดิ โลแตกนะริวเซโน มาแยมซีโรจังหวะนี้กาเซลฟัน หมัดทะลวงตับ ล่วงไปนอนรอบที่สองหัวพาดเชือกเลยจังหวะนี้กรรมการนับ8แม่งเอ้ยแม่งบล็อกติดบล็อกอีก โยกมาโยกมาโยกมา อู้ไม่ไหว แต่ผมว่าที่แพ้มัน ไม่ใช่ที่ของแล้วของเราดีตอนนี้ผมว่าที่เราแพ้มันเป็นเพราะว่า skin นะเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเปลี่ยน skin แป๊บนึง มาผมว่า skin เนี่ยค่อนข้างคล่องตัวดูดิเห็นมือแบบชัดเจนอะมาดิใครก็ได้มากูขอดิขอดิขอสักทีดิใครก็ได้ใครก็ได้มา เองก็ได้มาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยอย่าลีลา <laughs> อย่าลีลาเดี๋ยวกูไม่มีอารมณ์เล่นเร็วๆเชี่ยนี่ เชี่ยนี่บ้า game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  ไอสัตว์กูริวเซดงอาคาตามิเค <laughs> ฟิเคกูโยก สาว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  เชี่ยกูหนำใจแล้วแดม <laughs> skin ปั่น game skin สัตว์ game เหี้ยนี่มันปั่นจริงๆเลยวะ เฮ้ยมือต่ำ เอาว่ะ รวดเร็วคมชัดมีเทคนิค Ultimate Burning Lust มันคือของใครว่ามือต่ำ มันคือสไตล์ของใครวะ ของไอ้หมอนั่นวะที่มัน ไอ้ คุเซนโดวะที่มันต่อยย้อนกลับมาจากข้างล่าง โอ้โหหมัดอย่างช้าเลย หมัดอย่างช้าเลย มาดิ มา <coughs> เอาเปล่า ขอปั๊มหน่อยขอปั๊มหน่อย ขอปั๊มอันนี้หน่อยเขาเรียก <laughs> ว่าปั๊มอะไรวะปั๊มไอ้น็อกดาวน์หน่อยจะได้เอาไอ้สปินหมุนมาดิไม่รู้จะมวยสากลเหรอมาขยับขยับขยับแล้วต่อยขยับแล้วต่อยแล้วโยกหลบอีกทีนึง บล็อกบล็อก อ้าว stamina หมด โดนด้วย หมาครับผมจังหวะนี้สาวสาว ต่อยต่อย โอ้ยอ๋ออันนี้มันในนั่นนี่หว่าไอสไตล์ตาบอด <laughs> ท่าโคตรเหี้ยจระเข้ จระเข้แม่งท่าโคตรเหี้ย อ๋อสไตล์กัดต่ำสไตล์หมัดต่ำคือไอหมอนั่นผมจำมันไม่ได้แต่มันมัดผมยาวๆผมรู้แค่นั้นแหละ สาวอุ้ยมันหลบได้ผมก็หลบได้เหมือนกันเอากูหลบไม่ได้เดี๋ยวกูโดนอัปเปอร์คัตจังหวะนี้โดนยิ้มใส่ สาวสาวสาวเข้าไปเฮ้ยนี่มันตัวไหนเนี่ย โอ้โหแม่ง spear ผมเป็นเอดเลย มือต่ำ อะไรวะทำไมมึงมาหม่อยถ้าละมือต่ำเนี่ย ของโหลหรือว่าไง ทิกเตอร์ไอ้บ้า ไหนมึงจะเอาใช่ไหมมาดิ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  มาดิ มาดิสู้กันบนเวทีนี่แหละนี่เขาเรียกสู้เขาเรียกสู้กันบนเวทีของแท้เขาเรียกสู้กันบนเวทีของแท้ ข้างล่างก็คู่ข้างบนก็คู่หนึ่งมา ใส่กันยับจังหวะเนี้ย เลือกเอาเลยจะดูคู่ไหน อันนะอันนะอ๋อไอหมอนี่นี่หว่า ไอตัวโยกเมื่อกี้นี่นะ เชี่ยอะไรล่ะเชี่ยอะไรล่ะ เฮ้ย อ๋อกูรู้แล้วใครไอ้ท่ากบ จระเข้กระโดด <laughs> โคตรเหี้ยเลย โอเคผมสำหรับวันนี้กับ game Roblox map Boxing นะผมก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะผมเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า game หน้านะผมก็เหมือนเดิมนะผม มีหมกอยู่แต่หน้าจอมากเกินไปนะผมออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายแล้วก็ไปชมน้องเข้กันด้วยนะครับ ไปครับไปครับแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน บายจ้า วู้ฮู้